เป็นการโชว์จาก ลูกทุ่งหมอลำคำผุนนะครับ ในการต้อนรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของเรา สวดๆ ต้อนรับในการโชว์ในวันนี้นะครับ เชิญครับผม
บ้านกุดหมากเห็บ ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับ เครื่องดื่มกระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าฝาแดง วิตามินอัดแน่นคุ้มค่า 10 บาท กระทิงแดง เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณ เครื่องดื่มโสมฮีโร่ เครื่องดื่มสำหรับฮีโร่ทุกคน ช่วยเติมพลังบำรุงร่างกาย อร่อยหอมน้ำผึ้งขวดใหญ่ 10 บาท ปลุกพลังฮีโร่ได้ทุกวัน เครื่องดื่มฮอมดี้แคลเซียม เริ่มต้นดูแลกระดูกวันนี้ด้วยฮอมดี้แคลเซียม น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ อร่อยนัวคู่ครัวทุกบ้าน บ้านป้ายขอนแก่น เซรั่มบำรุงผิวดีวัน ขอชูมือสูงเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับลูกทุ่งหมอลำคำผุนรวมมิตร พี่น้องเอ๋ย หมอลำคำผุนมาแล้วเด้อ กราบนมัสการไปยังท่านพระครู หลวงปู่ท่านเจ้าอาวาส กราบขอบพระคุณท่าน สส. ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงไลฟ์สด ทั่วโลกด้วยครับ ขอบคุณแฟนคลับโตเกียวมิวสิก กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชอบ แดนเซอร์ลูกพ่อผลส่งเสียงให้แฟนหมอลำหน้าเวทีหน่อยแล้ว แดนเซอร์ลูกพ่อผลส่งเสียงให้แฟนหมอลำหน่อยแล้ว สุดยอดมาก สวัสดีแฟนคลับทั่วโลกด้วยครับ
อ้าวสวยๆทั้งบาครับพี่น้องครับพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ ต้องกราบประทานอภัยครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของเราไม่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาเชิญชุดต่อไปครับลูกๆแดนเซอร์ลงมาก่อนครับ จะเป็นโชว์ของพระเอกนางเอกนะครับ
วันนี้เราจัดเป็นพิเศษนะครับทาง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านแพทองธารชินวัตรพร้อมคณะนะครับที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจกับพี่น้อง ชาวตำบลโนนสะอาดของเรานะครับอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับในนามของทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็น
พระเอกนางเอกขึ้นโชว์ตัวหน่อยครับ ทักทายนะนำโดยพระเอกหนึ่งพระลานชัย
ร่วมสืบสานตำนานโดย
นะครับ
จุยเฉลิมพงษ์
เบิ่งพระเอกฟอนงามๆครับพี่น้องครับนางเอกฟอนงามๆ
เบสชินวัตรเบนปารมิตร แซคหัสดินปานเทพเมืองอุบลโอจิรายุครับ
ด้วยรักศรัทธา
อันผู้อ้วนนี่ก็นางเอกคือกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ขวามือเนี่ย
นำผล งานมา ตอบแทน
อ้วนอ้วนอ้วนอยู่ขวามือสุดก็นางเอกนะครับ
แรงเชีย
ตอนเป็นนางยักษ์พันธุรัตน์นะครับผม
ร์จากทุกทั่วแดน ขอบคุณแฟนๆที่ยังไม่ ลืม
ศิลปะของ
ลูกหลานพ่อขุน
อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องการฟ้อนการล่ำ
คำผุนวอนแฟนมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอเสียงพี่น้องคนมักมวนแน่เลย
มาแล้วครับคุณคำผุนครับท่านพร้อมนำผลงานที่แสนสะออนไอ้หนุ่มหน้าเก่าของเมืองแก่นนครเสียงหวานหวานเบาวอนจากหนุ่ม ลุ่มลำน้ำชี สาธุเด้อโอ โอ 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 ละนา
สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่คอยมากันมากมายสาวสาวหนุ่มๆก็กลุ่มอยู่ทางโน้นแฟนของคำผุนทางนั้นเรื่องนี้ขอบคุณขอบคุณคุณในเรื่องดีมาหลายๆอย่างนี้ผมปราบปลื้มพอใจ
ผมขอขอบคุณที่มาเป็นแรงใจชมผลงานใหม่ที่ได้เสนอพร้อมเสียงเพลงที่มาบำเรอผมขอเสนอไม่ขัดใจแฟ ละแฟน
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคล สุขโชคเจริญพ้นโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่มละหนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำพูน กันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันเยินเปิดภูมิไม่คำเว้าปันแห่งหลาย เว้าไปหลายมันหลายพายายคือพี่อายละห่มผ้าหน้าสาวจักฮอนหรือหนาวละยมอยู่ยำยางผมขอขอบคุณแรงใจทั่วหน้าแฟนคำผุนมานั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร์
ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัยพี่น้องจากไกลจากไกลพี่น้องทั้งบ้านที่มาให้กำลังใจลูกหลานคำผุนรวมมิตรในค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆด้วยพี่น้องครับ ใจครับ
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคล สุขโชคเจริญพ้นโภคทรัพย์มากมี สาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่มละหนุ่มอกรุ่นรุ่น ให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำพูน กันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดภูมิไม่ความเว้าพันแห่งหลายเว้าไปหลายมันหลายพายายคือพี่อายละห่มผ้าหน้าสาวจากฮ้อนหรือหนาวละยุ่มอยู่ยำยาง ผมขอขอบคุณแรงใจทั่วหน้าแฟนคำคุณมานั่งกันเรียงรายจึงขอไว้พรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร์
ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่จากน้องลูกหลานคำผุนรวมมิตรขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องที่มาเบิ่งมาชมหมอลำคำผุนรวมมิตรในค่ำคืนนี้จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ได้เป็นเศรษฐีสุขุสุขคนคร บ ขอบพระคุณครับ
ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะส่วนหนึ่งของลูกหลานคำผุนร่วมมิตรครับตัวแทนพระเอกหนึ่งพลังชายกับนางเอกดรีมโชติตา ขอบคุณคุณอุ๊งอิงด้วยครับ
สวัสดีครับก่อนอื่น ก็ขอแนะนำตัวกับทีมงานคำผลร่วมมิตรครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่สสวันนี้ขอบคุณสำหรับท่านองค์หญิงด้วยนะครับที่มาเยี่ยมชมสำนักงานหมอลำคำผลร่วมมิตรครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะคำผุนร่วมมิตรดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้ท่านอุ๊งอิ๊งนะคะได้มาเยี่ยมชมคำผุนร่วมมิตรในวันนี้ค่ะ
โอเค